คำรณพารวยด้วยเกษตร
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลง
ตอนถ่ายทอดประสบการณ์สู่เยาวชนคนเกษตรรุ่นใหม่ปากท่อราชบุรี
ผ่านราชบุรี เห็นมีงานเข้า ออกร้าน เหลือบเห็นเจ้าข้าวหลามตาหวานคิดถึงนงครานนครปฐม
วันนี้โลกทั้งโลกต้องการอะไรครับโลกทั้งโลกต้องการอะไรฮะต้องการอะไร
ต้องการอาหารครับ
แน่เอาปรบมือให้หน่อย <laughs> เรานึกว่าจะไม่รู้ <laughs> รู้เว้ยโลกทั้งโลกต้องการอะไรนะ
ต้องการอาหารครับ
<laughs> เนี่ย โลกทั้งโลกต้องการอาหารแต่ถามว่า ทำไมวันนี้ ราคาอ้อย จึงต้องต่อรองกันให้เหลือเท่านี้ ทำไมมันสำปะหลังเหลือ2 บาท 50 40 30ทำไมข้าว ไม่มีที่จะไปขาย ในเมื่อโลกทั้งโลกต้องการสิ่งนี้ ปัญหาคือพวกเราไม่มีอำนาจการต่อรองทั้งที่อาหารเนี่ยไปต่อรองได้น้ำมันกินไม่ได้แต่อาหารกินได้ แต่พลังในการต่อรองพวกเราไม่มี ยกตัวอย่างเราหวังพึ่งระบบสหกรณ์นะครับว่าจะมีพลังที่เข้มแข็งปรากฏว่าระบบสหกรณ์ก็อ่อนเปลี้ย รวมกันไม่ได้ รวมกันแล้วก็แตก นี่คือวิถีคนไทยวันนี้ครบ100 ปีสหกรณ์ไทยเป็นยังไงท่านเห็นสหกรณ์ฮะ150 ปีสหกรณ์ญี่ปุ่นแข็งโป๊ก วันนี้เขาใช้ระบบสหกรณ์ทุกตลาด แล้วต่อรองได้ชาวนาญี่ปุ่นเป็นไงครับ นั่งเครื่องไปทั่วโลกไปเที่ยวไปแต่ชาวนาไทยนะครับ เคยพูดไปแล้วเหมือนหมาเห็นเครื่องบิน ไม่ได้ขึ้นแล้วก็มองอย่างเงี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยเอามาเปรียบเทียบเลย นะครับเปรียบเทียบว่าทำไมชาวนาญี่ปุ่นเป็นอย่างนั้นชาวนาไทยเป็นอย่างนี้ชาวนาไต้หวัน เนี่ยนี่คือสิ่งที่หวังการเปลี่ยนแปลง ระบบสหกรณ์เป็นระบบที่ดีที่สุดในหลวงท่านก็นำมาใช้กับบ้านเรานะครับแต่นิสัยคนไทยกับคนญี่ปุ่นมันต่างกันไงฮะ นิสัยคนไทยเนี่ย พอรวมตัวแล้วแตกจากสหกรณ์ใหญ่เป็นสหกรณ์เล็ก ถ้าเรารวมตัวเป็นสหกรณ์ใหญ่ได้นะครับพลังการต่อรองจะมีอย่างมากมาย แต่100 ปีของสหกรณ์ไทยเป็นไงครับมี3 กอ มีกู้ มีโกงแล้วก็บอกว่านี่ของกูพังจบ <laughs> เสื้อเขียวยิ้มใหญ่เลย คนสวยอยู่โพธาราม คนงามอยู่ที่บ้านโป่งส่วนคนละขี้โกงราชบุรีไม่มีไม่มีแต่คนปากท่อหัวร่อกันอย่างดีๆพวกเขาขยันจริงนี่สุด happy และมีงานทำ ท้ายสุดยิ่งพูดยิ่งมันยิ่งพูดยิ่งมันแต่ทำบ่ได้เด้อ <laughs> สิบอกให้
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณหว่างหวังศรีพารวยด้วยเกษตร กับหวังที่วาดไว้เกษตรกรรุ่นใหม่ทำให้ไทยรวย ยังไม่จบเราจะพากันเข้าไปในค่ายทหารที่ไม่ห้ามเข้าของมทบ.13 ลพบุรี
ในน้องว่ารักทหารทัพบก
กองทัพเข้มแข็งไป
เงินเดือนให้น้อง ก็น้อยเต็มที
ใช่เงินเดือนน้อยเป็นสิ่งเจ็บปวดสุดๆ 1. หญิงก็ไม่รัก 2. ครอบครัวก็อาจอยู่ไม่รอด ประธานชมรมแม่บ้านมณฑลทหารบกที่ 13 หรือมทบ.13 ลพบุรีซึ่งรับผิดชอบครอบครัวของทหารจำนวนมากในเขตจังหวัดลพบุรีสิงห์บุรีชัยนาทและอ่างทองมองเห็นปัญหานี้และเห็นว่าบางครอบครัวของทหารเหลือเงินเดือนเพียง 400-500 บาทเท่านั้นดังนั้นเธอจึงเอาวิธีบริหารจัดการเข้ามาช่วยในฐานะที่เคยทำธุรกิจมาก่อน
เงินเดือนไม่มากพอนะคะเราทำอาชีพเสริมมีรายได้เพิ่มพูนขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการช่วยเหลือครอบครัวและเป็นสวัสดิการที่ดีกว่าเดิม
ประการแรกสร้างรายได้ให้กับแม่บ้านของทหารด้วยการช่วยกันตัดชุดทหารเสื้อผ้าของใช้ที่จำเป็นทุกประเภทออกจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
ทำให้ชั้นผู้น้อยดูว่าและกำลังพลดูว่าไม่มีคำว่าจนในหมู่ของคนขยันนะคะไม่อายทำกิน
2. ทำเครื่องดื่มให้แม่บ้านนำไปขายตามชุมชนที่มีคนเยอะๆและสินค้าอื่นๆที่น่าจะขายได้ก็นำออกมาขายที่สนามกอล์ฟอาทิทองโคลนนิ่ง
กำไรจากที่ขายเนี่ยเราก็เอาไปซื้อเป็นทองคำแท่งนะคะเพื่อจะเอามาแจกกำลังพลวันฟังธรรม
3. ทำก๋วยเตี๋ยวชามละ 8 บาทออกขายโดยตัดต้นทุนให้เตี้ยสั่งผักเนื้อหมูเส้นเครื่องปรุงจากจุดที่ราคาต่ำสุดๆแต่ท่านเชื่อหรือไม่ว่าก๋วยเตี๋ยวชามละ 8 บาทอร่อยมากด้วยสูตรพิเศษคนภายนอกมากินเพียบกำลังพลให้กินฟรี ขณะที่นักโทษทหารจะมีการเลี้ยงอาหารอยู่เป็นประจำรวมถึงสอนให้เขากลับเนื้อกลับตัว ด้านจิตใจทุกวันสำคัญทางศาสนา จะพากำลังพลฟังเทศน์ฟังธรรม มีไฮไลท์ครับ ทหารที่ไปฟังธรรมถ้าโชคดีอาจจับได้ทองคำแท่งกลับบ้านจูงใจให้ฟังธรรมด้วยทองคำแท่งฟังธรรมแล้วรวยก็มีนี้ จากเงินในบัญชีของชมรมแม่บ้านมทบ13ที่มีอยู่ 2,000 บาท 1 ปีผ่านไปมีเงินไหลเข้ามากว่า 1 ล้านบาทเด้อ <laughs> ซีบอกให้เป็นทหารทหารจริงใจทหารของใครทหารพระราชา สร้างอาหารเลี้ยงตัวด้วยนะ ทหารพระราชาเก่งแกร่งกล้าแบบนี้ไง พอทหารไทยรบกล้ารักเก่งขณะที่แม่บ้านก็จัดการดีนะ <laughs> จะบอกให้ <laughs>
ทหารตำรวจคอยตรวจริมรั้วพี่น้องชาวไทยอย่ากลัวสุขกันทั่วหลับให้ สบาย
คำรณหว่างหวังศรีทหารดีด้วยแม่บ้านดันประเทศไทยลูกหลานของฉัน อยู่สบาย
ถ้าชีพผมลับดับหายช่วยคลุมกายด้วยธง ไตรรงค์